สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอัปเดตอของใหม่ของน้องกันนะคะ วันนี้นำเสนอหินไหมนาคนะคะ หรือหินเมตตามหานิยม บางคนก็จะชอบเรียกว่าไหมจักรพรรดินะคะ ถ้าการที่เรียกไหมจักรพรรดิก็คือว่าไหมจะขึ้นเยอะๆแน่นๆอย่างเงี้ยค่ะ เต็มเต็มเม็ดเงี้ยก็จะเรียกกันว่าไหมจักรพรรดิ สำหรับไหมนาคนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของนอกจากจะร่ำรวยเงินทองประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วนะคะสำหรับไหมนาคก็ยังจะช่วยในเรื่องของเมตตามหานิยมด้วย แต่พี่ๆบางคนเขาก็จะใช้ในเรื่องของศาสตร์ของบำบัดจะช่วยในเรื่องของเยียวยาจิตใจแล้วก็เรื่องของสุขภาพด้วยนะคะสำหรับไหมนาคนะคะ หรือพี่ๆคนไหนที่มี ลูกน้องหรือมีบริวารเยอะๆ ไหมนาคไหมจักรพรรดิจะช่วยได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูโปรกันนะคะเกรดเกรดนี้ไซส์ประมาณ เจ็ดถึงเจ็ดจุดห้า มิลนะคะ น้องจัดโปรอยู่ที่ แปดร้อย บาทนะคะ เนี่ยค่ะ ไหมชัดไหมเต็มทุกเม็ดเลย เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะ พี่ๆสามารถวัดรอบแขนมาได้นะคะ ตัวนี้ส่งฟรีนะคะ ปลายทางก็ไม่มีบวกเพิ่มค่ะ อ่าแล้วก็ไซส์นี้จะอยู่ที่ประมาณ เก้าถึงเก้าจุดห้า มิลนะคะ น้องโรตีจัดโปรอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ส่งฟรีเหมือนกันค่ะ เส้นนี้ไหมไหมเต็มมาก ไหมแน่นมากนี่เลย แล้วแต่พี่ๆชอบบางคนก็ชอบแบบเกรดใสอย่างนี้ใช่ไหม เกรดใสเนี่ยค่ะ เกรดใสก็จะเป็นประมาณนี้อย่างเงี้ยค่ะเกรดใสก็สวยค่ะ นี่ก็ หนึ่งพันสองร้อย บาท หรือพี่ๆแบบชอบไหมแน่นๆแบบนี้ บางคนจะชอบเรียกว่าไหมจักรพรรดินะคะ นี่เลย สีน้ำตาลเข้มแล้วก็ไหมชัดไหมเต็มทุกเม็ดนี่เลยค่ะ ให้ดูชัดๆ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ อันนี้จะเป็นเกรดใส รอบนี้น้องได้มาสามชิ้น แล้วก็ไซส์ สิบสอง มิลเลย ตัวนี้จะ สิบสอง มิลและนี่จะ สิบสองจุดห้า นะคะ น้องก็ให้ราคาเดียวกันเลยค่ะ จัดโปรอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ พร้อมส่งฟรี เส้นนี้จะเป็นใส เนี่ยค่ะ เกรดใสไหมก็เสมอกันดีสวยดีค่ะ แล้วแต่พี่ๆชอบเลย แล้วก็ถ้าตัวนี้ สิบสองจุดห้า แต่ไหมแน่นนะคะ เดี๋ยวใส่ไปก็จะยิ่งใสยิ่งสวยขึ้นอีกค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นไหมจักรพรรดิได้เลย พี่ๆชอบชิ้นไหนก็ลองสอบถามน้องเข้ามาได้ตลอดนะคะ หรือก๊อปรูปค่ะ หรือว่าจะทักมาที่ข้อความได้เลยค่ะ ไลน์แอดน้องนะคะ อย่าลืมใส่ตัวแอดด้วยนะคะ แล้วก็มี เจ็ด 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 ตัว I ตัว M ตัว S ตัว A แล้วก็ตัว K นะคะ เดี๋ยวน้องทิ้งไว้ใต้โพสต์ให้นะคะ แอท เจ็ดเจ็ดเจ็ด ไอ เอ็ม เอส เอ เค นะคะ ทักมาได้ตลอดเลย ชอบชิ้นไหนก็ลองสอบถามเข้ามาก่อน แล้วก็เดี๋ยวน้องจัดสวยๆให้เลยค่ะ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เฮงๆปังๆรวยๆนะคะ